เข้าชานสูงนะตอนนี้ย้ายมาอยู่ ที่สถานีชานสูงแล้วนะครับผม รถไฟธรรมดาขบวน 251 นะฮะธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ เข้าสู่สถานีสุดท้ายปลายทางที่ประจวบคีรีขันธ์เรียบร้อยแล้ว ช่วง ทุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีตลาด โต้รุ่งประจวบอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปเดินตลาดด้วยกันนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารีบนะอย่าดันอย่าดัน ครับครับครับเดี๋ยวเราจอดนิ่งก่อน อันตราย คุณนิ่งกิ๊บก่อน ใจร้อน โอเค